ทะเลมันเปรี้ยว ทะเลมันเปรี้ยว
ทะเลนี่ไม่เปรี้ยว
มันเค็มเหรอ ทะเลรสชาติเป็นยังไง
โอเค
เค็มใช่ไหม
เค็มมาก
ฮะเค็มมากอ่ะ สนุกกันใหญ่เลยสามพี่น้อง ไอ้เอ้ยกุ๊กไก่กุ๊กไก่ แก๊งทะเลเปรี้ยว
อยากวนดูแม่หนูว่ามันก็ไม่สนุกที่เสือ
โอ้ย
ฮะ ที่บนนี่พัทยา ได้ไง เฮ้ยเจ้
เมื่อสามบัวเล่นน้ำทะเล เย่เย่ รสชาติทะเลเป็นยังไง
อร่อยมาก
อร่อยมาก เฮ้ย อะไรมันโชว์อะไรนะ มานี่มานี่มานี่ มาเล่นทรายมาเล่นทรายหน่อยมาพี่บัว พี่บัวพาน้องขึ้นมา ทะเลรสชาติเป็นยังไง
โอเค
เค็มใช่ไหม
เค็มมาก
ฮะเค็มมากอ่ะไม่เปรี้ยวเหรอ ฮะ บัวบานมาดิ มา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  เค็มมากไหม เค็มมากใบบัวเค็มมากไหมลูก
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ใบบัวเค็มมากเลย อ่าพอพอพอนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
เอาเล่นกับเพื่อนหน่อยเร็ว ไปไปเช็ดไปเช็ดหนาให้เราไง ต้นบัวต้นบัว เป็นไหนลูก <laughs> ชอบชอบใหญ่เลยครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับทะเลบางแสนนะตอนนี้เราอยู่ตรงบริเวณ นะครับ อ่า ตรงไหนวะ ท่าน <laughs> ผู้ชมผมไม่รู้ ลาอันนั้นเป็นก็เป็นพัทยา นะครับน่าจะเป็นพัทยานะ ตรงนั้นนะฮะที่ตึกเยอะเมื่อวานไปนอนโรงแรมคุณแม่อรวี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ แอมบาสเดอร์ป่ะแล้วแอมบาสเดอร์อยู่ฝั่งนู้นนะ โซนนั้นก็จะเป็นโซนพัทยานะครับ คือถ้ามันขี่รถแบบตรงไปเลยแป๊บเดียวนะผมว่าสิบนาทีก็ถึงแล้วมั้งเนี่ย ถ้าขี่ถ้าทำถนนแบบ ถ้าก็ทำถนนแบบเออข้ามหากันได้ครับ เออเออเออเป็นไรกัน พี่บัว ขึ้นมาขึ้นมา ไม่เอา ทะเลมันเปรี้ยว ทะเลมันเปรี้ยว มันเค็มเหรอ เอ้ยไปไหนไปไหนเอามาเซ็ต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  โอ้ยไส้ข่อย แล้วอยู่ดีๆเขาก็เอาน้ำมาเทใส่ก็ตามภาษาเด็กครับพ่อแม่บางคนนี่โกรธเลยนะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟสำหรับผมนี่เป็นเรื่องปกติครับ เด็กนะจะรู้อะไรครับ บางคนนี่โกรธนะเขาเขามาทำลูกเราเขามา เอาดินมาเทใส่หัวลูกเราสำหรับผมแล้ว ผมไม่โกรธครับ อ่ะเฮ้ย เป็นอย่างลูก ฮะ ใส่เข้าหำเลย ใส่เขา ใส่เขา ว้าวว้าวว้าว โอ้ย เด็กคนนั้นนะพ่อแม่กล้าปล่อยไปเลย เล่นไกลๆอ่ะ โอ้ โอ้ ชอบชอบโอ้ย คิดถึงแม่แม่โสเลยครับแม่โสพามาเล่นเนี่ยเท่าเท่าบัวบานนะ สี่ขวบผมมาอยู่พัทยาเท่าพี่บัวแหละ แม่พาละหกละเหินมานะครับพ่อก็ เพิ่งเสียชีวิตได้ ไม่นาน แม่ก็พามาอยู่พัทยา แล้วก็กำพร้าพ่อ มาอยู่พัทยาแล้วหกละเหินมาครับหาเงินหาทองตามพ่อตามแม่ตามคุณตาคุณยาย แต่คุณตาคุณยายไม่เคยพามามาเล่นแบบแบบนี้นะครับ คุณตาแม่พามา ตาคุณยายก็จะอยู่บ้านขายของ แม่โสก็จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว นะครับเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่ทุกครั้งทุกวันนี้นะทุกครั้งที่เห็นแม่มองเราก็มองด้วยสายตาของความ ความยินดีนะ ความยินดีกับลูกนะครับที่ลูก ประสบความสำเร็จในชีวิต นะฮะ ไม่ ทำให้มีชีวิตนะครับที่ต้อง ละหกละเหินนะครับแบบแกสมัยที่แกเป็นวัยรุ่นนะ แม่มองผมกับเสือเนี่ย ด้วยความ ยินดีนะครับปลื้มปิติ เดี๋ยวปลื้มปิติได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยเกมมันหลุดดากันนะ เฮ้ย เอาขึ้นเกมขึ้นหน่อยแล้ว เฮ้ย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 ทหารทหารเฮ้ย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 ทหารเฮ้ย คานมาคานมา เฮ้ยทหารบัวทหารบัว ฮะ ว่าว เออว่าวอยู่นู่นไง เอออยู่บนฟ้า ว่าวอยู่บนฟ้า ว้าว แต่มันเหนียวนะ เหนียวมากเลยใกล้ทะเลเนี่ย ผมชอบเก็บสะสมพวกหินพวกหอยนะ ตอนมาเด็กเนี่ย ก็ได้หินหอยมาเยอะ บ้านอยู่ใกล้ทะเลไงสมัยแต่ก่อนนะ ก็เดินจาก เดินจากซุ้มเขียวไปหาบ้านพี่เล็กเนี่ย ก็เป็นทะเลละ ครับ ได้ยินเสียงคลื่น แล้วก็มันสวยนะพอช้างไปอยู่สัก สามปีสี่ปีเนี่ยมันดำมันอะไรหมดเลย ธรรมชาติมันก็ค่อยๆหายนะครับถ้าช้างอยู่เยอะเนี่ยพื้นที่มันจะโล่งหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทะเลรสชาติเป็นยังไง <laughs> ไอ้พวกแก๊งทะเลเปรี้ยวเนี่ย เอ้ยแก๊งทะเลเปรี้ยวเนี่ย เอ็งอยู่แก๊งทะเลเปรี้ยวเปล่า เออเข้าแก๊งทะเลเปรี้ยว ผมขอตั้งชื่อแก๊งให้กับน้องอบว่าแก๊งทะเลเปรี้ยว สรุปแล้วรสชาติทะเลเป็นยังไง มันหวาน <laughs> เอาทะเลหวานนะ เอ้ย บัวบัวบัว บัวบัว ขึ้นมาลูกขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ดูครับโอ้ยดูดูอุ้ยดูกุ๊กไก่กุ๊กไก่ดูกุ๊กไก่ก่อนอุ้ย จริงจังมาก กุ๊กไก่ อย่าลืมเซ็นเซอร์ตูดนะพี่ด้วยนะเบส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเก๋คืนไอ้อบ เอาเก๋คืนน้องไอ้เด้อ พี่เสก คือประเด็นน้ำ คือประเด็นน้ำ อ๋อ พวกนี้เล่นจนเบื่อแล้วพวกนี้ บ้านอยู่ใกล้ทะเลหมด แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยพ่อแม่ไม่ต้องมาคุมนะ พ่อแม่ไม่ต้องมาคุมเลย เราว่ายน้ำเป็น เราเป็นเด็กนี่ คือ คุณตาคุณยายไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่แม่ไม่ห่วงเท่าไหร่ทุกคนว่ายน้ำเป็น ส่วนแกงนี้ก็กินอย่างเดียวครับ